นี่เราทำงานกับ Ford ครับ ระดับปรมาจารย์ขับนะ ฐานเขาจะเอียงเอียงไปข้างหนึ่ง เสริมลูกรังครับเดี๋ยวเอาหินคลุกมาใส่ มามา <laughs> เดี๋ยวมาดูเจ้าหนุ่มเย็นจะผ่าน มรสุมนี้ได้ไหม เหยียบนายเลยเว้ยเหยียบนาย อ๋อ โอ้เสียงเอาไป หอนยังไงเดือนสิบสองเว้ย ไป ไปไปไปเออเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ป่ะ เฮ้ยดูเขาด้วยดูเขาด้วย เห็นไหม เอ้ยโอ้ฝีมือเว้ย ใช้ได้นะเนี่ย ลูกน้องดินด่วนนี่ใช้ได้เลย ระยะทางไปกลับประมาณ สามกิโลครับ สี่กิโล โอ้โหกระจกกระจกเลยเว้ย ฝนตกเมื่อคืนครับ ดูข้าวสวยมากเลยอ่ะ